สวัสดีค่ะทุกคนเราก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่องเมธาพรแหวนหล่อนะคะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาทำเมนูง่ายๆนะคะ เกี่ยวกับปลาทูนะคะ วันนี้เรามีปลาทูนึ่งอยู่หนึ่งตัวในตู้เย็นทำอะไรกินดีนะ นึกออกได้นะคะ เราจะทำน้ำพริกปลาทู หรือว่าภาษาอีสานคือป่นปลาทูนะคะ ขั้นตอนแรกเราก็ปลาทูนะคะ มาต้มก่อนนะคะ ต้มเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะไปโขลกค่ะ วิธีทำง่ายๆเลยนะคะ เอาไปโขลกใส่หอมแดงแล้วก็พริกป่นนะคะ ชอบเผ็ดมากก็ใส่เยอะหน่อยนะคะพริกป่น แล้วเราก็โขลกกันเลยค่ะ โขลกให้ละเอียดเลยนะคะ พอเราโขลกเสร็จแล้วเราก็จะไปสู่ขั้นตอนปรุงนะคะ ถ้าเรารู้สึกว่ายังไม่เผ็ดเท่าไหร่เราก็เพิ่มพริกลงไปได้อีกนะคะ โขลกจนพริกกับเนื้อปลาแล้วก็หอมแดงเข้ากันเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะปรุงค่ะ ผงชูรสนิดนึงนะคะ แล้วแต่ใครไม่ทานก็ไม่ต้องใส่นะคะ แล้วก็น้ำซุปนะคะที่เราต้มปลาเมื่อกี้ค่ะ ใส่ลงไปเลยนะคะ ปลาน้ำพริกปลาทูเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ หรือว่าป่นปลาทูนะคะ นี้เราจะไม่ใส่น้ำปลาร้านะคะ เราจะปรุงด้วยน้ำปลานะคะ แล้วก็เกลือนิดหน่อยค่ะ เพิ่มความนัวนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ไปทานข้าวกันค่ะทุกคน หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับทุกคนนะคะ เมนูง่ายๆมีประโยชน์นะคะ